สวัสดีค่ะ พบเจอกับมิสโมอีกแล้วนะคะเนาะมื้อนี้มิสโมกะมาปั่นซูชิอีกแล้วนะคะเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะมื้อนี้มิสโมสิพาเฮ็ดซูชิ ปูอัดจ้ะปูอัดแท่งเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ มาเริ่มกับมิสโมได้เลยเนาะค่ะเนาะชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะมื้อนี้มิสโมก็สิมาพาเฮ็ดคือเก่านะจ้ะ ปั้นซูชิเพลินๆไปกับมิสโมนะคะ ปั้นไปเพลินๆไปกับมิสโมเลยค่ะเนาะมิสโมมาบอกเทคนิคดีๆเนาะค่ะเนาะมาสอนวิธีทำดีๆเนาะค่ะเนาะเพื่อท่านผู้ชมท่านใดสนใจเอาไปเฮ็ดนำเนาะค่ะเนาะ เพื่อเอาไปต่อยอดทางธุรกิจได้เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ ปั้นไปกับมิสโมนะคะ เมนูนี้สำหรับ ท่านผู้ชมที่บ่กินปลาเนาะจ้าเนาะ ท่านผู้ชมที่บ่กินปลาเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนมาเป็นปูอัดก็ได้จ้ะเปลี่ยนมาเป็นไข่หวานก็ได้ เราพลิกแพลงเมนูเราเปลี่ยนแพลงเป็น ไข่หวานก็ได้ กุ้งก็ได้ ปูก็ได้เนาะจ้าเนาะแล้วแต่เราสิใส่ไส้ข้างในเนาะจ้าเนาะ เราปั้นขายอยู่ตลาดก็ดีเนาะค่ะเนาะปั้นง่ายๆจ้า โอเค อันนี้เป็นเมนู ปูอัดของมิสโมเนาะค่ะมิสโมก็สิ เฮ็ดให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมิสโมก็สิเลือกใส่ปูอัดค่ะ ส่วนผสมก็มีปูอัดค่ะ Crab stick ค่ะ แล้วก็ บักแตงค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ ตัวหลักของเราค่ะ คืออะโวกาค่ะ ทุกเมนูทุกอย่างของร้านของมิสโมนี่สิใส่อะโวกาเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าอะโวกาเนี่ยเราสิได้ความมันของอะโวกาเนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ ม้วนไปกับมิสโมเลยค่ะ ม้วน คือมิสโมพาม้วนน่ะจ้ะ อันนี้จัดทรงจ้ะจัดรูปทรง พยายามอย่าให้เขาแตกเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ สวยงามบ่จ้ะเขาบ่แตกค่ะ ลูกค้าพลิกไปพลิกมาก็บ่แตกเนาะจ้ะเนาะ เมนูนี้สิบ่ซับซ้อนสิบ่ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดค่ะ เพื่อนๆเฮ็ดทันบ่จ้าลองเก็บไป เฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าลองเอาไปเฮ็ดตามมิสโมเบิ่งเด้อจ้าว่ามันง่ายบ่เนาะจ้าเนาะแซ่บคือกันค่ะซูชิที่เราเฮ็ดอยู่บ้านเราสร้างสรรค์อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะเห็นบ่มิสโมปั้น 1 2 3ค่ะบีบให้มันเข้าเนาะจ้าเนาะอันนี้คือการจัดทรงเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ สวยบ่ค่ะ อันนี้ข้าวมิสโมปูเองจ้าบ่ได้ใช้เครื่องปูนะ โอเค ความสะอาดของเราเนาะค่ะเนาะเฮ็ดงานกับอาหารต้องมีความสะอาดมิสโมสิเน้นทุกวิดีโอทุกคลิปเนาะค่ะเรื่องความสะอาดเนาะค่ะเนาะ โอเค เราก็มาเริ่มตัดเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่ตัดออกก็ได้เนาะจ้ะ แต่มิสโมสิซอยออกให้มันเนี่ยเพื่อความสวยงามเนาะค่ะเนาะ ซอยออกนิดนึงจ้ะ ซอยออกนิดนึง ผ้าซุบน้ำเอาไว้แต่เช็ดมีดพร้อมนะจ้ะเนาะ ถ้าเกิดเราบ่เช็ดมีดเนี่ย มีดติดเนาะค่ะ เป็นปัญหากับการทำงานของเรา เวลาเราเฮ็ดงาน เราก็ต้องเลือกหาวิธีที่งานของเราสิสำบายแล้วก็สิง่ายที่สุดเนาะจ้ะเนาะ สิบ่สร้างปัญหาในงานของเราเองเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ตัดตรงกลางเลยค่ะ ตัดมือนิ่งๆนะคะเนาะ สังเกตวิธีมิสโมตัดเด้อ มิสโมสิทาบไว้ก่อนนะจ้ะ ใส่ลงไปค่ะ ถอยลงมา ใส่ขึ้นไปค่ะ เห็นบ่ โอเค เห็นบ่จ้ะ ตัดดำไปทั้งหน้าเทื่อเดียวก็ได้นะจ้ะ ดำไปจั่งซี้จ้ะ แล้วก็ถอยมีดลงมา ตัดดำแล้วก็ถอยมีดลงมานะจ้ะเนาะ ดำแล้วก็ถอยมีดลงมา เห็นบ่ สวยงามบ่ค่ะ โมขออนุญาตเช็ดมีดก่อนเนาะค่ะเนาะ วิธีเช็ดมีดเนาะค่ะ เอามีดมาไว้แนบไว้ตรงกลางนี่เนาะจ้ะเนาะ เอาผ้าคลุมลงไปจ้ะ แล้วก็ดึงมีดถอยลงมาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่านิ้วของเรานี่ต้องระวังคมมีดอยู่ข้างหน้าพร้อมนะจ้ะเนาะ เวลาเราถอยมีดลงมานี่สามารถเกิดอุบัติเหตุได้เนาะจ้ะเนาะ เราเฮ็ดงานเกี่ยวกับมีด เฮ็ดงานซูชินี่เป็นงานที่อันตรายในระดับหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ต้องระมัดระวังเนาะจ้ะเนาะ ที่ทำงานของมิสโมก็เกิดอุบัติเหตุแทบจะทุกอาทิตย์จ้ะ เรื่องมีดจ้ะ มีดบาด เห็นบ่ นิ้วเรานี่ประกบอยู่ข้างบนนะจ้ะ มีสติจ้ะ โอเค มิสโมก็สิเอาใส่กล่องนะจ้ะ ใส่กล่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะจ้ะเนาะ พร้อมขายแล้วจ้ะ ง่ายบ่จ้ะ งานของมิสโม เทคนิคของมิสโม งานของมิสโม มิสโมพยายามที่สิเฮ็ดทุกอย่างให้หน้างานของมิสโมมันง่ายที่สุดนะจ้ะเนาะ พยายามทำความเข้าใจ พยายามทำการบ้านพร้อมนะค่ะเนาะ โอเค เห็นบ่ มิสโมก็สิใส่ใบนะจ้ะเนาะ เพื่อความสวยงามอีกคือเก่า มาจ้ะ พลิกออกมา ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ซอสค่ะ ซอสโซจาค่ะ โซจาก็เป็นซีอิ๊วขาวบ้านเฮานี่แหละจ้ะ ซอสซีอิ๊วบ้านเฮานี่จ้ะ มาจากญี่ปุ่นจ้ะโอเคมิสโมสิเอาภาพโดยรวมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดค่ะ น่ากินน่ารับประทานบ่จ้า นี่ล่ะจ้าผลงานของมิสโมมิสโมก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้าเฮ็ดวนไปไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเพื่อท่านผู้ชมท่านใดมีไอเดียเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อยากกินซูชิมีหยังเนาะ ปลาเนื้อปลาของบ้านเฮามันหายาก หรือว่ามันแพงจนเกินไปเนาะค่ะเฮาสามารถปรับใช้ใน ปูอัดก็ได้จ้าไข่หวานก็ได้จ้าเนื้อปูก็ได้จ้าโอเคเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะมิสโมต้องกลับ ขอลาไปก่อนนะคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะ มิสโมกับมีเทคนิค มีไอเดียดีๆ มาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ปั่นซูชิไปเพลินๆกับมิสโมนะคะเนาะ โอเค ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย